อืม ไม่ไหมลองลองออกมาข้างนอกหน่อยไหม เออ เดี๋ยวลองดิลองดิ อึ๊บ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  ลองเดินข้างนอกดิลองเดินได้ไหม อ่ะ ไหนดิลองเดินดิ เดี๋ยวลองใช้ชีวิตข้างนอกดูบ้าง
ดีดี ดูดูดูใส่ไปฟังดู ยายใส่แว่นทำไมอ่ะ
ไม่ตาเจ็บบอส บอส ไหนไหนไหน อึ๊บ ไหนลองลองเดินอย่างนี้ดูบ้างดิ โอ้ยอยู่แต่ในกรง
อะไร
ไม่
ยายนี่แว่นบอส ยายดู No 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 no
ลองสิลองเดินดูบ้าง เขาไม่ยอมเดินนะลูกเขากลัวเขาเนี่ย ไปเอาเข้ากรงเลย
ต้องหาไส้เดือนค่ะ
หืม
รูอะไรอ่ะ
ไปอุ้มเลย
ต้องหาไส้เดือนให้เขาก่อน อุ้ย
บอสลองจับลองจับเข้ามาตรงดินที่ค่ะแล้วเขาจะได้ไหม เขาจะรู้เรื่องไหมลูก ลองดิลองลองเอาดินให้เขาดมดิลูก ดินให้ดมดิ ไม่รู้เรื่องเลยอะ
ปากเบี้ยวด้วย
เหรอ
ใช่ นี่ได้ ต้องหาไส้เดือนให้แบบนี้ให้ก่อน
เราก็เลี้ยงจนกว่าจะแบบหมดอายุไข
อะไรหมดอายุอะ
ใช่ ไปเอาเข้ากรง
ไม่เอาไม่กล้า
<laughs> ทำไม
จะบอกมัน